แปรงฟันให้ลูกแล้วต้องใช้ผ้าเช็ดยาสีฟันออกไหมคะ ลูกยังบ้วนน้ำเองไม่ได้ค่ะ กรณีที่ลูกนะคะเป็น baby เลยคุณแม่ดูแลแปรงฟันให้ลูก ลูกบ้วนน้ำเองไม่ได้คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพียงแค่คุณแม่นะคะเลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ เพราะว่าฟลูออไรด์เองจะช่วยป้องกันฟันผุนะคะ เลือกฟลูออไรด์นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 ppm ได้สำหรับฟันลูกนะคะ ที่ไม่ได้มีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุ แต่ถ้าลูกนะคะมีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุก็เลือกเป็นฟลูออไรด์ 1,500 ppm ได้ หรือว่าปรึกษานะคะขนาดฟลูออไรด์กับทันตแพทย์นะคะก่อนเลือกยาสีฟันให้ลูกก็ได้ค่ะ กรณีที่ลูกของคุณแม่นะคะ ยังบ้วนน้ำนะคะขณะแปรงฟันไม่ได้นะคะ คุณแม่สามารถดูแลแปรงฟันให้ลูกได้นะคะ หลังจากที่แปรงฟันให้ลูกแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะจะใช้ผ้าเช็ดยาสีฟันออกก็ได้ หรือว่าจะไม่ใช้ผ้านะคะ เช็ดยาสีฟันออกก็ได้ เพราะถ้าเรานะคะเลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ แล้วก็ใช้ปริมาณยาสีฟันนะคะเนาะตามที่แนะนำดังนี้นะคะ แม้ลูกจะเผลอกลืนยาสีฟันเข้าไปก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายอะไรนะคะ เพราะว่าปริมาณฟลูออไรด์นั้นถือว่าน้อยมากค่ะ จะเลือกใช้เป็นยาสีฟันสำหรับเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะมีได้ตะกร้าแม่นะ